สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะครับ วันนี้วิชาพละศึกษานะครับ จะมา ในเรื่องเกี่ยวกับทักษะกีฬาบาสเกตบอลอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับจะเป็น ทักษะในการเพิ่มความเร็วนะครับ ของกีฬาบาสเกตบอลนะครับ หรือจะนำไปใช้ในกีฬาชนิดอื่นก็ได้นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็จะ เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ นักเรียนก็จะสบายใจได้นะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นการกระโดดอยู่กับที่นะครับ โดยทั้งหมด จะนับสิบเซตนะครับ ในสิบเซตจะมีทั้งหมดสามท่านะครับ ท่าที่หนึ่งก็คือ แยกเท้านะครับ กระโดดแยกเท้า แล้วกลับมาในท่าตรง แล้วกระโดดแยกเท้าสลับอีกข้างหนึ่งนะครับ จากนั้นกลับมาอยู่ในท่าตรง อีกท่าหนึ่ง ก็จะกระโดดแยกขานะครับ แล้วจะกลับมาอยู่ในท่าตรงนะครับ เดี๋ยวนักเรียน มาดูการสาธิตก่อนนะครับ แล้วนักเรียน จะได้ปฏิบัติ ในการอัดคลิปวิดีโอส่งครู เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับนักเรียนเดี๋ยว มาดูวิธีการสาธิตนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้นักเรียนอยู่กับที่ก่อนนะครับ โดยยืนตัวตรงนะครับ จากนั้นให้นักเรียนกระโดดสลับขานะครับ ให้ขาข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ step step ที่หนึ่งนะครับ จากนั้นให้กระโดดกลับมาอยู่ที่ท่าเดิมนะครับ step ที่สองครับ ให้กระโดดสลับขาอีกข้างหนึ่งนะครับ จากนั้นให้กลับมาอยู่ที่ท่าเดิมนะครับ step สุดท้ายครับ ให้กระโดดแยกขาออกด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้าง จากนั้นกลับมาอยู่ที่ท่าเดิมครับ จบนะครับ เท่ากับนับเป็นหนึ่งรอบนะครับ นักเรียน นักเรียนจะต้องทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับ โดยทำต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวครูจะทำ แบบต่อเนื่องกันให้นักเรียนดูนะครับ อ่าโอเคครับครูอาจจะทำไม่ถึงสิบรอบนะครับ แต่นักเรียนต้องทำให้ครบทั้งสิบรอบนะครับ สำหรับงานที่นักเรียนต้องส่งครูนะครับ ก็คือการอัดวิดีโอนะครับ อย่าลืมนะครับ นักเรียน ต้องส่งนะครับ เพราะครูจะทำการเช็คชื่อใน วิชาพละศึกษาและสุขศึกษาด้วยนะครับ ถ้านักเรียนไม่ทำครูก็ไม่สามารถ เอาคะแนนมาให้นักเรียนได้นะครับก็สำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่ตั้งใจรับชมนะครับ ขอบคุณครับ